กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ดิฉัน ดูแลนักเรียนในระดับชั้นม.3 ทุกคนนะคะ จะได้มาสื่อสาร เรื่องราวต่างๆที่ ผู้ปกครองนะคะต้องการที่จะรับทราบแล้วก็ร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับชั้นม.3 ของเรานะคะ ในการดูแล ช่วยเหลือนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะซึ่งเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่นักเรียน ลูกๆของเรานะคะจะ ต้องเรียนต่อในระดับม.4 นะคะเราจะต้องมีการเตรียมตัวในด้านไหนบ้างนะคะวันนี้ดิฉันจะได้มาชี้แจงแนะนำให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบค่ะ อันดับแรกนะคะมีลูกๆของเราในระดับชั้นม.3 เนี่ย ยังมีผลการเรียนศูนย์รมสมผตั้งแต่ในระดับชั้นม.1 เป็นต้นมายังคงค้างไม่ได้ดำเนินการแก้ไขนะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยนะคะก็คือไม่ถึง10คนนะคะในจำนวนนี้ ผู้ปกครองสามารถติดต่อกับครูประจำชั้นได้นะคะว่าเป็นบุตรหลานของท่านไหมนะคะปัญหาที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่านักเรียนไม่ดำเนินการแก้ไขผลการเรียนเหล่านี้นะคะสิ่งแรกก็คือนักเรียนจะไม่จบระดับชั้นม.3 พร้อมกับเพื่อนนะคะแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือการเรียนต่อในระดับชั้นม.4 ก็จะล่าช้ากว่าเพื่อนคนอื่นนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอหนังสือรับรองความประพฤตินะคะซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับคะแนนความประพฤติของลูกๆของเรานะคะจะมีนักเรียนบางส่วนนะคะที่เขามีคะแนนไม่เต็มร้อยนะคะซึ่งทางโรงเรียน โดยฝ่ายกิจการนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะ ออกหนังสือรับรองความประพฤติให้กับนักเรียนได้นะคะซึ่งหนังสือรับรองความประพฤติตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะความสำคัญของหนังสือรับรองความประพฤติก็คือนักเรียนจะต้องใช้ ไปเป็นเอกสารประกอบการสมัครเรียนต่อม.4 ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมของเราเอง หรือจะเป็นโรงเรียนอื่นๆเทคนิคอาชีวะก็ต้องใช้นะคะแต่ถ้าหากว่าลูกๆของเรามีคะแนนติดลบ ก็จะไม่ได้ วิธีการแก้ไขนะคะก็คือให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยไปติดต่อกับคุณครูประจำชั้นเพื่อขอดำเนินการแก้ไขนะคะซึ่งรายละเอียดนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการก็ได้แจ้งผ่านทางคลิปนะคะว่านักเรียนควรจะ ปฏิบัติอย่างไรบ้างเพื่อที่จะขอแก้ไขคะแนนความประพฤติให้เต็มร้อยและสามารถที่จะขอหนังสือรับรองความประพฤติได้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ให้ความสนใจกับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองของระดับชั้นม.3 มากที่สุดนะคะก็คือเรื่องการเรียนต่อในระดับชั้นม.4 นะคะในที่นี้ ดิฉันอยากจะแนะนำในส่วนของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมนะคะ ว่าการเรียนต่อในระดับม.4 นั้น ความเป็นมาความเป็นไปเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะจะขอเรียนนำให้กับท่านผู้ปกครองได้ทราบคร่าวๆนะคะ สรุปการสมัครเรียนต่อนักเรียนม.3 เพื่อเรียนต่อในระดับม.4 นะคะท่านผู้ปกครองตอนนี้เนี่ย ดิฉันได้รวบรวมข้อมูลที่ดำเนินการสมัครในปี การศึกษา 2563 ค่ะเพราะว่าแนวทางการ รับสมัครนักเรียนปี 2564 เนี่ยก็คงจะใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกันมากนะคะ จะขอนำเรียนคร่าวๆดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับปีการศึกษาที่แล้วนะคะในระดับม.4 ก็จะเปิดห้องเรียนอยู่16 ห้องนะคะซึ่งในจำนวน 16 ห้องเนี่ยเราจะแยกเป็นส่วนๆดังต่อไปนี้ค่ะ การรับสมัครในช่วงแรกนะคะก็จะรับสมัครห้องเรียนพิเศษค่ะซึ่งห้องเรียนพิเศษเนี่ยเราจะแยกย่อยออกเป็น3ส่วนนะคะส่วนที่1ก็คือห้องเรียน ศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนที่2จะเป็นห้องเรียนสวท นะคะก็คือห้อง 4.13 นะคะแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นห้องเรียน IP คือ 4.16 ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของนักเรียนที่จะ สมัครเรียนนะคะโดยทั่วไปแล้วห้องเรียนพิเศษเนี่ยเกรดเฉลี่ยรวมทั้งหมดทุกวิชา 5 ภาคเรียนนะคะตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 ภาคเรียนที่1นะคะจะต้องมีเกรดเฉลี่ย รวม 3.00 ทุกรายวิชานะคะแล้วก็จะมีการแยกย่อยในส่วนของนักเรียนที่จะเลือกเรียนศูนย์วิทย์นะคะเกรดเฉลี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 3.75 ในรายวิชา วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะส่วนสำหรับห้องเรียนสพฐ.เกรดเฉลี่ยรายวิชาวิทยาศาสตร์กับรายวิชาคณิตศาสตร์5ภาคเรียนจะต้องไม่ต่ำกว่า 3.00 ค่ะ สำหรับห้องเรียนสพฐ.ในปีที่แล้วนะคะเราเปิดอยู่1ห้องก็คือห้องเรียน 4.13 รับอยู่30 คนนะคะส่วนห้องเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์รับ180 คนห้องละ30 คนนะคะก็คือตั้งแต่ห้อง 4.9 จนถึงห้อง 4.15 ยกเว้นห้อง 4.13 นะคะ โดยห้อง 4.15 เนี่ยจะเป็นห้อง gifted นะคะห้อง gifted ก็คือห้องที่เน้นเรียนเฉพาะวิชาที่นักเรียนมีความสนใจมีความถนัดนะคะก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะจะมีอยู่7คนนะคะส่วนคณิตศาสตร์จะมีอยู่9คนนะคะรวมทั้งหมด30คนนะคะซึ่งห้องเรียน 4.15 นี้นะคะท่านผู้ปกครองลูกๆของท่านเมื่อผ่านการสอบห้องเรียนศูนย์วิทย์ไปแล้วจะต้องมีการแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ มาลง gifted แต่ละ รายวิชาที่ตัวนักเรียนเองเขามีความถนัดและความสนใจนะคะส่วนอีก gift หนึ่งนะคะอีก2 gift นะคะก็จะเป็นห้องเรียน 4.14 ก็จะมี gift ภาษาอังกฤษอยู่10คน gift คอมพิวเตอร์อยู่10คนนะคะ gift ตรงนี้จะมีอยู่20แต่อีก10คนก็เป็นนักเรียนศูนย์วิทย์ปกติค่ะ ในส่วนห้องเรียน 4.9 ถึง 4.12 นั้นนะคะก็จะเป็นนักเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์ที่เขาสามารถสอบผ่านได้นะคะก็คือจะไม่ได้เน้นฟิสิกส์ไม่ได้เน้นเคมีไม่ได้เน้นชีวะเฉพาะแต่เขาก็สามารถ เรียนวิชาทุกสิ่งอย่างเหมือนกับห้อง 13 แล้วก็ห้อง 15 ส่วนห้อง 12 เนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษมานิดนึงนะคะซึ่งเราเรียกว่าห้อง World Class นะคะตรงนี้จะรับสมัครจากนักเรียนนะคะถ้าใครมีความสนใจที่จะเสริมวิชาญี่ปุ่นและภาษาจีนนะคะแต่แผนของเขาจะเป็นศูนย์ วิทย์คณิตเสริมภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นก็จะถูกจัดให้เรียนอยู่ในห้อง 4.12 ค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะก็คือตั้งแต่ห้องเรียน 4.9 จนถึง 4.16 นะคะก็จะเป็นห้องเรียนพิเศษซึ่งจะเปิดสอบ ก่อนห้องเรียนอื่นๆนะคะซึ่ง ปีที่แล้วก็จะประมาณปลายเดือนมีนานะคะแต่สำหรับปีนี้อาจจะมีการเลื่อนไปเพราะว่าด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะคะต้องรอ ประกาศจากสพฐ.อีกทีหนึ่งว่ากำหนดการที่ชัดเจนเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหนค่ะ ค่ะถ้าหากว่าลูกๆของเรานักเรียนระดับชั้นม.3 นะคะพลาดจากห้องเรียนพิเศษยังมีโอกาสนะคะมีโอกาสในการยื่นขอโควต้าเพื่อเรียนต่อในระดับชั้นม.4 ค่ะสำหรับการรายละเอียดการยื่นขอโควต้าก็จะมีประกาศจากทางโรงเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันได้สรุปมาคร่าวๆจากปีที่แล้วจะ มีรายละเอียดคร่าวๆดังต่อไปนี้ค่ะ การ รับโควต้าเรียนต่อจากนักเรียนชั้นม.3 เรียนต่อม.4 นะคะก็จะมีแผนต่างๆดังต่อไปนี้ห้อง 4.1 4.2 4.3 4.4 4.5 นะคะจะเป็นสายศิลป์นะคะ 4.1 จะเป็นอังกฤษไทยสังคมเกรดเฉลี่ยจะต้อง 2.50 เป็นต้นไปนะคะ 4.2 ศิลป์อังกฤษจีนนะคะเกรดเฉลี่ยของนักเรียนระดับม.ต้น 5 ภาคเรียนภาษาอังกฤษจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 นะคะ 4.3 อังกฤษญี่ปุ่นอันนี้ก็เกรดเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 4.4 เป็น ภาษาเป็นศิลป์อังกฤษฝรั่งเศสนะคะอันนี้ก็เน้นภาษาอังกฤษเกรดเฉลี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 นะคะ 4.5 จะเป็นศิลป์ที่เรียกว่าศิลป์คำนวณนะคะก็คืออังกฤษคณิตศาสตร์นะคะเกรดเฉลี่ยของนักเรียนจะต้องไม่ต่ำกว่า 2.75 จะสามารถขอโควต้าได้ค่ะ แล้วที่เหลือนะคะจะเป็นห้อง 4.6 ถึง 4.8 จะเป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะซึ่งไม่ใช่ศูนย์วิทย์นะคะเพราะว่าศูนย์วิทย์เราจะตัดเป็นห้องเรียนพิเศษไปนะคะสำหรับนักเรียนที่ จะขอยื่นขอโควต้ารายวิชา ขอโทษนะคะแผนวิทย์คณิตจะต้องมีเกรดเฉลี่ย ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ 5 ภาคเรียนนะคะไม่ต่ำกว่า 3.0 ค่ะ สำหรับ ถ้ายื่นโควต้าแล้วนะคะเกรดเฉลี่ยภาพรวมของนักเรียนอาจจะได้น้อยกว่าเพื่อนเนาะนักเรียนก็สามารถที่จะ มีโอกาสรอบที่ 3 ได้นะคะก็คือสมัครสอบรอบปกตินะคะสมัครสอบรอบปกติแต่อย่าลืมนะคะว่าการขอโควต้าของนักเรียนนั้นนะคะนักเรียนจะต้องไม่ติดศูนย์รมสมผ นะคะและที่สำคัญนักเรียนจะต้องมีหนังสือรับรองความประพฤติจากฝ่ายกิจการนักเรียนนะคะนักเรียนจึงจะสามารถขอโควต้าได้นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนพลาดจากห้องเรียนพิเศษพลาดจากการขอโควต้าแล้วไม่ได้นักเรียนก็สามารถยื่นสอบสมัครปกติกับนักเรียนภายนอกก็คือกลุ่มนักเรียน โรงเรียนต่างๆเช่นเชียงรายวิทยาคมเทศบาล 6 ตัวอย่างเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ค่ะ ท่านผู้ปกครองคะทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยดิฉันอยากจะเรียนนำว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการรับนักเรียนในปีการศึกษา 2563 นะคะสำหรับปีการศึกษา 2564 ซึ่งเป็นรุ่นลูกของพวกเราที่จะสมัครเรียนต่อเนี่ยนะคะเราต้องยึดตามประกาศของทางโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็จะยึดตามนโยบายของสพฐ.นะคะสำหรับปีนี้นะคะอาจจะมีข่าวดีนะคะที่โรงเรียนเราอาจจะมีการเปิดห้องเรียนพิเศษเพิ่มหรือเปิดห้องเรียนเพิ่มต้องรอฟังประกาศจากทางโรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ จากตรงนี้ดิฉันหวังว่าท่านผู้ปกครองนะคะก็คงจะได้รับ รายละเอียดส่วนหนึ่งนะคะที่จะเป็นแนวทาง ที่จะกระตุ้นให้ลูกๆของเรานะคะได้สามารถเลือกเรียนในระดับม.4 ได้ตามที่เขาถนัดเขาสนใจนะคะก็ฝากไว้นะคะถ้าหากว่าท่านผู้ปกครองท่านใดที่มีความสงสัยนะคะอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้จากคุณครูประจำชั้นทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ